นักเรียนสวัสดีครับสวัสดีนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเราก็จะต้องมาทบทวนบทเรียนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับนักเรียนที่เรียนทำขนมนะครับรวมไปถึงนักเรียนที่สนใจในการทำขนมนะครับที่ครูได้นำเสนอไปนะครับตั้งแต่วันพุธนะครับก็บอกในเรื่องของส่วนผสมไปนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้บอกวิธีการทำแล้วก็สาธิตการทำขนมน้ำดอกไม้นะครับไปเป็นที่เรียบร้อยดังนั้นวันนี้ครูก็จะกลับมาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับสัดส่วนแล้วก็วิธีการทำนะครับนักเรียนครับพร้อมหรือยังครับนักเรียนครับพร้อมแล้วนะครับเตรียมจดเลยนะครับถ้าไม่จดก็จะต้องเอาหนังสือที่เรียนจดไปแล้วก็เอามาดูด้วยนะครับว่าตกหล่นตรงไหนนะครับเพื่อที่ว่าพอถึงเวลาทำข้อสอบของครูแล้วจะได้มีสมุดใช้มีสมุดไว้อ่านอย่างเงี้ยนะครับเอาละครับนักเรียนครับสำหรับขนม น้ำดอกไม้นะครับเป็นขนมไทยชนิดหนึ่งนะครับนักเรียนครับสีสันสดใสสวยงามนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้งสีผสมอาหารแล้วก็สีที่ได้จากธรรมชาตินักเรียนก็สามารถที่จะรู้นะครับว่าสีที่ได้จากธรรมชาติก็จะไม่มีสารพิษนะครับแต่ว่าทุกวันนี้ก็อาจจะมีสารพิษก็ได้เนาะเพราะว่ามลพิษมลภาวะเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับครับมาเรียนมาดูส่วนผสมกันเลยนะครับสำหรับขนมน้ำดอกไม้ครับหนึ่งคือเรื่องของน้ำตาลทรายครับผู้ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับนักเรียนครับน้ำตาลทรายขาวคือน้ำตาลที่ถูกขัดสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำตาลทรายแดงเกิดจากได้จากน้ำตาลทรายแดงแล้วก็เอาไปขัดให้มันเป็นสีขาวส่วนใหญ่เราก็บอกว่าเรากินน้ำตาลทรายขาวดีกว่าเพราะว่าสีสันสวยงามกว่าเป็นน้ำตาลทรายแดงที่จริงแล้วคุณภาพเนี่ยนะคะนักเรียนครับน้ำตาลทรายแดงเนี่ยนะคะจะได้ สารอาหารมากกว่าหรือว่า รสชาติเนี่ยนะคะจะไม่หวานนำนะคะนักเรียนครับความหวานของน้ำตาลทรายแดงเนี่ย จะอ่อนละมุนกว่านะครับสำหรับน้ำตาลทรายขาวเนี่ยนะครับเรียนก็จะหวานแหลมเลยนะครับก็เหมาะสมกับขนมที่จะใช้ กับแป้งนะคะเพราะแป้งเนี่ยจะมีความจืดไม่มีรสชาติดังนั้นใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวก็จะดีครับครูใช้อยู่ที่225กรัมครับสำหรับน้ำตาลทรายขาวนะครับครูใช้อยู่ที่225กรัมครับนักเรียนครับต่อมาคือน้ำร้อนครับ450มิลลิลิตรครับน้ำตาล ทรายขาวใช้225กรัมครับน้ำร้อนใช้450มิลลิลิตรครับแป้งข้าวเจ้า200กรัมครับแป้งข้าวเจ้าครูใช้ทั้งหมด200กรัมครับเรียนครับแป้งเท้ายายม่อมนะครับใช้1ช้อนโต๊ะและอีก1/2ช้อนโต๊ะครับสำหรับแป้งเท้ายายม่อมเนี่ยเรียนเป็นพืชหัวนะครับเหมือนกับมันเผือกอะไรเงี้ยนะครับต่อมาคือกลิ่นมะลินะครับครูใช้อยู่ที่1/2ช้อนชานะครับสำหรับกลิ่นตรงนี้นักเรียนสามารถที่จะใช้เป็นกลิ่นธรรมชาติได้นะครับต่อมาคือสีผสมอาหารนะครับก็ใช้ตามชอบเลยแต่ว่าไม่สมควรที่ใส่เยอะจนเกินไปนะครับเพราะว่า1ก็คือเรื่องของสีที่ได้จากการสังเคราะห์ นะครับเป็นการสังเคราะห์จากเคมีเนาะถ้าหากเราทานบ่อยๆเรากินบ่อยๆก็จะเกิดผลเสียต่อร่างกายนะครับถ้าหากเราใช้เป็นสีธรรมชาติก็จะดีต่อสุขภาพนะครับนี่คือส่วนผสมครับนักเรียนครับเอาอีกรอบหนึ่งสำหรับส่วนผสมนะครับก็จะมีน้ำตาลทรายขาว225กรัมครับน้ำร้อน450มิลลิลิตรครับต่อมาคือแป้งข้าวเจ้า200กรัมครับต่อมาคือแป้งเท้ายายม่อม1ช้อนโต๊ะกับอีก1/2ช้อนโต๊ะครับกลิ่นมะลิ1/2ช้อนชาครับแล้วก็สีผสมอาหารตามชอบเลยนี่คือส่วนผสมต่อมาคือวิธีการทำครับนักเรียนครับอย่างแรกเลยนะคะนักเรียนจะต้องผสม น้ำร้อนนะครับเอาน้ำร้อนมาเสร็จแล้วเอาน้ำตาลใส่ลงไปนะครับละลายครับนักเรียนครับละลายน้ำตาลกับน้ำร้อนนะครับหลังจากนั้นพักไว้ให้เย็นสักครู่หนึ่งนะครับให้คลายความเย็นหน่อยหนึ่งนะครับหลังจากนั้นนะครับ พอน้ำเริ่มเย็นลงอุ่นลงเราก็จะใส่แป้งนะครับใส่แป้งลงไป นะครับแล้วก็ขยำขยำแป้งมีอะไรบ้างมีแป้งข้าวเจ้าแป้งเท้าเยม่อมนะครับก็ขยำขยำขยำใช้มือในการขยำจะดีที่สุดเลยครับนักเรียนเพราะว่าจะรู้ว่ามีอะไรที่ยังไม่ละลายนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเอามือของเราลงไปขยำแป้งกรุณาช่วยดูเล็บมือของตัวเองด้วยนะครับว่ายาวไหมดำไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าหากมันดำเราไม่อยากตัดเล็บเราก็ใส่ถุงมือสิใช่ไหมครับเอ๊ะถุงมือมันจะขาดไหมเราก็ใส่2ชั้น3ชั้นก็แล้วแต่เลยนะครับใช้วิธีการขยำเหมือนของครูเมื่อวานนี้ครูใช้ตะกร้อตีนะครับพอเรากรองปุ๊บเนี่ยก็จะมีเม็ดเต็มไปหมดเลยเม็ดตรงนั้นเกิดจากอะไรครับเกิดจากที่ตัวของแป้งเท้ายายม่อมไม่ทันละลายนะครับดังนั้นใช้มือดีที่สุดเลยนะครับถ้าเรียนทำเองที่บ้านก็ตามสบายเลยนะจ๊ะ หลังจากที่เรานวดแป้งอะไรได้เสร็จสรรพเรียบร้อยใส่กลิ่นเป็นลำดับสุดท้ายเลยนะครับใส่กลิ่นอะไรเรียบร้อยปุ๊บครับนักเรียนทำอะไรต่อไปกรองครับนักเรียนจะต้องกรองแป้ง1รอบ2รอบก็ได้3รอบก็ได้ตาม จิตศรัทธาของเรียนเลยนะครับกรองเสร็จปุ๊บนะครับก็จะได้แป้งนวลๆที่อยู่ในกระมังอยู่ในอ่างผสมนะครับหลังจากนั้นแบ่งแป้งเป็นสีสีไม่ใช่สิแบ่งแป้งเป็นถ้วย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 ตามสีเราต้องการเราอยากได้ขนม5สีนะครับเราก็ต้องแบ่งแป้งออกเป็นทั้งหมด5ถ้วยเราต้องการมีทั้งหมด10สีเราก็ต้องแบ่งถ้วยออกแบ่งแป้งออกเป็นถ้วยๆทั้งหมด10ถ้วยด้วยกันนะครับหลังจากนั้นเราก็จะหยดสีลงไปในแต่ละถ้วยละถ้วยแล้วก็คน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 ไปนะคะแต่ละสีต่อมานะครับเราก็จะต้องเตรียมถ้วยครับถ้วยตะไลนักเรียนครับถ้วยตะไลแต่เราเป็นถ้วย ครูก็ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าถ้วยอะไรก็ไม่รู้นะเป็นถ้วยเล็กๆนะครับถ้วยน้ำชาก็จะใหญ่เกินไปถ้วยน้ำชานะเป็นถ้วยเล็กๆนะครับนักเรียนครับเราก็เอาไปทำไมครับนึ่งครับเราต้องเอาถ้วยไปนึ่งทำไมเราต้องนึ่งก่อนเราจะต้องนึ่งถ้วยเพื่อให้เกิดความร้อนนะครับถ้วยร้อนพอเราใส่ขนมเราเอาขนมออกมาพักเย็นแล้วก็จะแคะขนมออกจากถ้วยได้ง่ายครับนักเรียนครับนี่คือสาเหตุที่เราจะต้องไปนึ่งถ้วยก่อนนึ่งถ้วยประมาณกี่นาทีครับ15นาทีครับนักเรียนครับเราจะต้องนึ่งถ้วยทั้งหมด15นาทีหลังจากนั้นครับนักเรียนครับเราก็จะเปิดหม้อฝาหม้ออย่างไวทำไมจะต้องบอกว่าอย่างไวเพราะว่าน้ำจะหยดลงไปในถ้วยครับพอเราเอาตัวขนมใส่ลงไปในถ้วยเป็นยังไงครับตัวน้ำที่อยู่ในถ้วยกับตัวแป้งที่ลงไปก็จะเกิดการเจือจางนะครับอีถ้วยขนมอันอื่นสุกหมดแล้วแต่ทำไมอีถ้วยนี้ยังไม่สุกเพราะว่าน้ำหยดลงไปนั่นเองวิธีการแก้ไขก็คือ1เลยก็คือเอาฝาหม้อเนี่ยนะครับนักเรียนครับเอาฝาหม้อ เอาผ้า ขาวบางมาห่อครับมาห่อฝาหม้อแล้วก็ค่อยไปปิดนะนี่คือวิธีการแก้นะครับต่อมาก็คือหลังจากที่เรานึ่งเรียบร้อยหมดไป15นาทีเปิดฝาหม้อแล้วเรียบร้อย เทขนมครับเทตัวแป้งก่อนจะเทตัวแป้งต้องทำไงก่อนกวนแป้งก่อนครับตีแป้งก่อนทำไมต้องตีเพราะว่าตัวแป้งที่ทิ้งไว้จะตกตะกอนนะครับเราต้องคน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 เขานะครับให้แป้งเนี่ยนะครับขึ้นมา เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่นอนก้นอ่ะไม่ตกอยู่ข้างล่างนะครับหลังจากนั้นเราก็หยอดครับหยอดยังไงหยอดให้เต็มถ้วยครับหยอดให้เต็มถ้วยเลยนะครับ ครูสอนนักเรียนทำขนมชั้นหรือยังอ่ะไม่แน่ใจอ่ะ น่าจะยังหรือทำไปแล้วไม่รู้จำไม่ได้ละ นะครับใส่ลงไปให้เต็มถ้วยเลยนะครับหลังจากนั้นใส่เต็มถ้วยเสร็จแล้วปิดฝาครับทิ้งไว้อีก15นาทีนะครับ15นาทีเปิดดูปุ๊บขนมน้ำดอกไม้ที่ถูกต้องจะต้องมีรูอยู่ตรงกลางครับ ถ้าใครเปิดออกมาแล้วก็แฉะอยู่แสดงว่านักเรียนใจร้อนเกินไปนะครับนักเรียนรีบจนเกินไปหรือนักเรียนใช้ไฟอ่อนจนเกินไปในขณะที่นึ่ง นะครับนักเรียนจะต้องใช้ไฟแรงในขณะที่นักเรียนนึ่งแล้วนึ่งจะต้องใช้เวลา15นาทีถ้าหากใช้ไฟแรงก็แล้วนะครับแล้วก็ นึ่ง15นาทีแล้วเปิดมาก็ยังแฉะเหมือนเดิมแสดงว่านักเรียนผสมน้ำลงไปมากจนเกินไปหรือว่านักเรียนครับไอตัวน้ำที่หยดลงไปในถ้วยอ่ะมันไปผสมกับแป้งใช่ไหมครับแป้งลงไปผสมปุ๊บน้ำก็มีปริมาณมากกว่าดังนั้นขนมของเราก็จะต้องเลื่อนเวลาการนึ่งไปอีก ไม่รู้ว่าจะกี่นาทีก็ไม่รู้นะครับดังนั้นครับอย่าเปิดบ่อย มีแอบดูได้ แอบดูได้ว่าขนมชั้นเป็นยังไงบ้างนะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือเป็นครูครูก็แอบดูเมื่อวานนี้ครูก็แอบดูนะแต่ครูไม่ได้อยู่ในคลิปใช่ไหมครูก็แอบดูว่าขนมครูเป็นยังไงหน้าตาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วเปิดทีเดียวเกิดมันไม่โอเคก็คลิปนั้นก็อาจจะต้องโยนทิ้งแล้วก็ต้องมาทำใหม่ดังนั้นก็ต้องมีการแอบดูนะคะแต่แอบดูในที่นี้เขาเข้าใจคำว่าแอบดูไหมคะนักเรียนครับไม่ใช่เปิดมาทั้งฝาหม้อเลยนี่ไม่ใช่ได้แอบดูอันนี้คือดูเลย นะดังนั้นครับนักเรียนครับพอเราเปิดมาเรียบร้อยขนมเราสุกเรียบร้อยแล้ว ถึงครบจำนวนเวลา15นาทีขนมเราสุกพร้อมทั้งหมดเราจะต้องทำยังไงครับทิ้งไว้ให้อุ่นหรือทิ้งไว้ให้เย็นครับนักเรียนครับอย่าใส่ตู้เย็นเป็นอันขาดของร้อนห้ามเอาไปใส่ตู้เย็นตู้เย็นจะพัง นะครับทิ้งไว้ครับพอหลังจากนั้นเราก็ใช้ไม้แหลมหรือจะเป็นมีดปลายแหลมก็ได้แคะเลยครับนักเรียนรอบถ้วยครับแล้วนักเรียนก็จะได้ขนมที่แสนอร่อยมากที่สุดในโลกเลยเพราะเป็นฝีมือของเราเราต้องบอกว่าขนมของเราอร่อยที่สุดในโลกนะครับยกเว้นไปให้คนอื่นเขาทำมาแล้วบอกขนมก็อร่อยดีอ่ะแต่ถ้าเป็นของเราเราต้องบอกว่าอร่อยที่สุดในโลกนะครับนี่ก็คือวิธีการทำขนมน้ำดอกไม้ครูต้องทวนอีกไหมครับครูจะต้องทวนวิธีการทำไหมครับไม่ต้องแล้วนะเพราะตอนนี้10นาที10นาที20กว่านาทีนะครับเพราะว่าครูจะต้องมีคำถามด้วยใช่ไหมนะครับวันนี้ครูจะต้องมีคำถามสำหรับนักเรียนด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนดูคำถามก่อนนะจดไว้เรียบร้อยแล้วนักเรียนไม่ต้องกลัวครูว่าครูจะลืมนะครับครูจดไว้เรียบร้อยแล้ว มีกันแค่ 4-5 คนเองนะกระจิ๋วหรือครับนักเรียนครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงตอบคำถามหลังจากที่ตอบคำถามพอหลังจากที่นักเรียนดูคลิปการสอนของครูจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนักเรียนก็ตอบใต้คอมเมนต์ได้เลยนักเรียนก็ตอบใต้คลิปวิดีโอการสอนของครูได้เลยนะครับจิราพรครับจิราพรหนูไม่รู้ว่าหนูไปอยู่ที่ไหนครูไม่ค่อยเห็นหนูเลยนะคะอาจจะอยู่ที่สูงหรือเปล่าหรือยังไงสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีหรือยังไงแต่ครูก็ถามเพื่อนๆนักเรียนนะถามเพื่อนหนูเหมือนกันว่าหนูมีโทรศัพท์ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนก็บอกว่ามีนะครับถ้ามีสัญญาณหนูก็ตามงานนิดนึงนะคะตั้งแต่ครูสอนมา ครูมีความรู้สึกว่าหนูไม่ได้ส่งงานครูเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะจ๊ะจิราพรครับคำถามของหนูคือน้ำตาลทรายที่ครูใช้ครับครูใช้ในสัดส่วนเท่าไหร่ครับจิราพรครับน้ำตาลทรายที่ครูใช้ครูใช้สัดส่วนเท่าไหร่ครับ นันทิการบางทีก็มาบางทีก็ไปผูนะฮะแต่ก็ยังดีนะยังดีที่หายไปเลยอะไรเงี้ยนะคะก็ยังดีที่ว่ามาบ้างไม่มาบ้างนะแต่ก็อยากให้มาตลอดนะคะเพราะว่าครูก็จะไม่มีคะแนนให้นักเรียนนะครับนันทิการครับคำถามครูถามว่าแป้งข้าวเจ้าที่ครูใช้ครับแป้งข้าวเจ้านะคะไม่ใช่แป้งข้าวเหนียวนะครับแป้งข้าวเจ้าที่ครูใช้ครูใช้สัดส่วนเท่าไหร่ครับ แป้งข้าวเจ้าที่ครูใช้สัดส่วนเท่าไหร่ครับต่อมาครับอัชราเดี๋ยวนี้พัฒนาการดีขึ้นนะครับหายไปประมาณ2คลิปคลิปหลังๆมาดีครับเยี่ยมครับนักเรียนครับนี่ขอยกนิ้วให้เลยนะครับอัชรานะฮะแป้งเท้ายายม่อมแป้งเท้ายายม่อมทำมาจากอะไรครับ ทำมาจากพืชหัวชนิดหนึ่งใช่ไหมครับเรียกว่าหัวเท้ายายม่อมนะครับครูใช้แป้งเท้ายายม่อมที่สัดส่วนเท่าไหร่ครูใช้แป้งเท้ายายม่อมที่สัดส่วนเท่าไหร่ครับนะอัชรานะให้เปลี่ยนโปรไฟล์ก็เก่งมากเลยนะเปลี่ยนโปรไฟล์มาครูเรียบร้อยนะสาเหตุที่ให้เปลี่ยนโปรไฟล์เพราะอะไรไหมครูดูไม่ออกไอ้ดำดำมืดๆมาอย่างเงี้ยครูเอ๊ะคนนี้คือใครอย่างเงี้ยนะครับต่อมาคือสุนิสาสุนิสาก็ดีนะครับส่งงานทุกครั้งเลยนะสำหรับกลิ่นมะลิครับ กลิ่นมะลิที่ครูใช้ที่สัดส่วนเท่าไหร่ นะครับกลิ่นมะลิเนี่ยนะครับเรียนถ้าหากใส่มากจนเกินไปก็จะฉุนนะครับดังนั้นครูใส่กลิ่นมะลิที่สัดส่วนเท่าไหร่ครับ ต่อมาคือปิติพัฒน์นะปิติพัฒน์ก็โผล่เหมือนกันนะครับโผล่มาก็ดีครับยินดีที่นักเรียนโผล่มานะครับครูดีใจที่นักเรียนส่งงานนะฮะ แต่ถ้าหากนักเรียนไม่สะดวกในวันส่งงานวันนี้อย่างเงี้ยนะครับนักเรียนก็ส่งงานวันถัดไปได้หรือวันที่นักเรียนสะดวกอันนี้ครูก็ขอชื่นชมอยู่ในความพยายามนะคะแต่ว่าครูหักคะแนนนะครูขอหักคะแนนสำหรับนักเรียนที่ส่งตรงเวลาเนี่ย คะแนนก็เอาไปเต็มๆนะครับเอาไปเต็มๆแต่คนที่ช้านิดนึงมันก็ต้องหักกันเนาะเพราะว่าเพื่อนคือตรงเวลาในที่นี้แสดงว่าเพื่อนเนี่ย ดูคลิปการสอนของครูเสร็จปุ๊บเขาก็ตอบเลยแสดงว่าเขาตรงเวลากับครูแล้วครูก็จำเป็นต้องให้คะแนนเขาเต็มเช่นเดียวกันนะครับปิติพัฒน์ครับคำถามของปิติพัฒน์ก็คือถ้านักเรียนครับ ถ้านักเรียนใช้กลิ่นสังเคราะห์ ถ้านักเรียนใช้กลิ่นสังเคราะห์เดี๋ยวก่อนครูขออ่านคำถามครูอีกนิดนึง อะไรวะเนี่ย เอาโอเคเอาใหม่ค่ะ ปิติพัฒน์ครับคำถามของหนูคือถ้านักเรียนไม่ใช้กลิ่นสังเคราะห์ครับ ถ้านักเรียนไม่ใช้กลิ่นสังเคราะห์นักเรียนจะใช้กลิ่นอะไรบ้างยกมา5ชนิดครับ กลิ่นนะ ห้ามใช้กลิ่นสังเคราะห์ครูบอกว่าถ้าเราไม่มีกลิ่นสังเคราะห์เราจะใช้อะไรถ้าบ้านหนูอยู่นู่นอ่ะบนยอดภูเขานู่นเลยแล้วหนูก็ไม่มีร้านค้าที่จะต้องซื้อ อะไรนะกลิ่นสังเคราะห์หรือสีสังเคราะห์อะไรเงี้ยนะครับนักเรียนจะ ใช้อะไรแทนกลิ่นสังเคราะห์นักเรียนบอกมา5อย่างเยอะไปไหมเอา3อย่างก็ได้อะ3อย่าง นะครับ ไม่ยกตัวอย่างแล้วนะ3อย่างนะครับตอบมานี่คือคำถามของเรียนนะครับ 4-5 คนเนาะก็ขอฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับหลังจากที่นักเรียนตอบคำถามของครูหลังจากที่นักเรียน ดูคลิปการสอนครูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอบคำถามนะครับแล้วก็ ส่งคำถามได้เลยนะครับครูก็จะรอเช็คงานของโรงเรียนอยู่ที่นี่นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับขอให้เรียนมีความสุขในการอยู่ที่บ้านนะครับเรียนออนไลน์สนุกสนุกเห็นไหมอยากอะไรนะ โรงเรียนเมื่อไหร่จะปิดโรงเรียนเมื่อไหร่จะปิดเมื่อไหร่จะสอบเมื่อไหร่จะปิดเป็นไงล่ะสมใจหรือยังครับสมใจอยากหรือยังครับปิดยาวเลยทีนี้แล้วทีนี้ได้ยินว่าไงเมื่อไหร่โรงเรียนจะเปิดแหม ตอนที่มาเรียนทุกวันทุกวันบอกว่าเมื่อไหร่โรงเรียนจะปิดโรงเรียนเมื่อไหร่จะปิด ปิดหรือยังวันนี้ปิดไหมวันแม่ปิดไหมวันพ่อปิดไหมทีนี้ปิดยาวปิดยาวแล้วกลับมาถามครูว่าเมื่อไหร่จะเปิด คิดเอาเองสวัสดีครับ